หมูหันมาแล้ว วันนี้เราอยากกินหมูหันนะคะ ทุกคนอยู่ที่ด่านซ้าย อยู่ที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะคะ เราก็เลยตั้ง status ใน Facebook ว่าที่ด่านซ้ายมีหมูหันขายไหมคะ นี่ แล้วเราก็ได้ contact แล้วเราก็สั่งทันทีเลยแล้วที่ร้านก็บอกว่าเหลือตัวเดียวใช่ไหม แล้วเขาก็ทำการหั่นให้เราเลยแล้วตอนนี้เขาก็นัดเรามาเอาเป็นเวลาจะ3 ทุ่มแล้วนะคะ เขาบอกว่ารอ 20 นาที เดี๋ยวเราไปชิมกัน เราก็จะได้เมนูอาหารใหม่เวลากลับบ้าน เราก็จะมาสั่งหมูหันได้นะ กุ๊กกุ๊กกุ๊กเลย ตึงตึงตึง ตึงตึงมาเลยจ้า
โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะ
จ้า ตัวใหญ่มาก แกะเลย
พี่จะทดสอบความกรอบเองเนาะ
อ่า
นี่นะ
โอ้ คูปองฟังเสียงสิ อุ้ย กรอบมาก
ส่วนถ้าไม่จิ้มน้ำจิ้มก็
ขอตัวไปกินก่อนนะคะเดี๋ยวหมดก่อนอดกิน
ไม่อร่อย